สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันแม่ลูกนะคะ พากันมาช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ
วันฉันคนเดียว
อ๋อจ้าจ้าวันวันใครคนเดียวก็วันคนนั้นละจ้ามาช้อปปิ้งนะจ๊ะพาสาวน้อยมาช้อปปิ้งงบหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ดูซิว่างบหนึ่งหมื่นบาทจะได้อะไรบ้างนะคะ บวกเลขคูณหารให้ละถูก
สาม สามร้อยไม่ใช่เหรอ
สามร้อยเหรียญแต่ว่าเป็นเงินไทยประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นบาท ดูซิว่าฟ้าใสเขาจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ไปกันจ้า
ปกติแม่ให้แค่สองร้อยดาเลนมาทุกครั้งดาเลนให้สามร้อย
คุณสามีนะคะให้ เวลามากับวิกกี้วิกกี้ให้แค่สองร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญก็ประมาณหกพันกว่าบาท แต่อันนี้คุณนรินทร์ให้สามร้อยเหรียญค่ะ ไปดูซิว่าเราจะช็อปอะไรได้บ้าง
คนได้ของแล้วจ้าเดี๋ยวไปหาฟ้าใสกันนะ เพราะว่าฟ้าใสจะซื้อของอ๋อเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟ้าใสกันค่ะ นางโทรตามให้วิกกี้ไปจ่ายเงินให้นะคะ ไปดูกัน
ข้างล่างอีกสองล้าน แม่เป็นคนรวยตั้งแต่ตัวอย่าง
เออ
เฮ้ยเธออยู่ไทยเธอ
มันไม่ได้เกี่ยวกับคนรวยต้องแต่งแบบนี้
ตอนที่เธอ ตอนไม่ใช่ตอนที่เธออยู่ไทยเธอก็แต่งอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
เธอแต่งตัวแบบดูมีฐานะ
no ฉันแต่งเสื้อยืดกางเกงยีน
นั่นแหละ
ไม่แต่ฉันเป็นคนที่ใส่อะไรฉันก็สวยไง
จ้าใส่นี่ดูเหมือนสกอยเลย
ใส่ด้วยเหรอ
มีขีดดำๆอ่ะ
<laughs> ทุกคนคะตอนนี้ก็มานั่งรอฟ้าใสช้อปปิ้งเหนื่อยไม่ไหวนะคะนั่งรอหน้าร้าน นางเข้าอีกร้านหนึ่งนะร้าน Our Outfitter อะไรของเขาละนั่นนะนะคะทุกคนวิกกี้นั่งรอตรงนี้เปลี่ยนกันนั่งรอเมื่อกี้ฟ้าใสก็นั่งรอวิกกี้ตอนนี้วิกกี้ก็นั่งรอ เหนื่อย ไม่ไหววันนี้คนไม่เยอะ ดีหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นวันจันทร์นะ แต่ว่าก็มีคนเดินเรื่อยๆ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวจะ กลับบ้านนะเดี๋ยวไปที่จอดรถกันเมื่อยเลยอ่ะ
น้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไป ทุกคนคะ มาตั้งแต่สี่โมงตอนนี้ เท่าไหร่ละทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งยังสว่างอยู่เลยทุกคนช่วงนี้พออ่าเขาเรียกว่าหน้าอะไรนะ ใบฤดูใบไม้ผลินะคะสปริงสปริงกับหน้าร้อนนี่แบบ กลางวันมันก็จะยาวขึ้นทุกคน
เดินนานเมื่อย พากัน แวะซื้อน้ำสมูทตี้กิน สมูทตี้ผัก สมูทตี้ผลไม้ แล้วก็ ป้าสายถามว่าทำไม คนทำงานมีแต่วัยรุ่นเลยร้านนี้ สงสัยเขารับแต่วัยรุ่น ดูรถคันนั้นสิลูกสีเขียว สปอร์ต
มันมีรอยอะไรอ่ะ
เป็นสีเข้ามาหรือเปล่า เอาทุกคน เดี๋ยวมารีวิวว่าได้อะไรกัน กลับไปบ้านเดี๋ยวจะเหนื่อยนะ เดี๋ยวไม่ได้รีวิว ดิฉันนั่นแหละจะเหนื่อย มาได้อะไรบ้าง ฟ้าใสใช้งบงบเกินงบ <laughs> สิบกว่าเหรียญมั้ง ไม่เป็นไรนะคะหยวนหยวนกันไป เพราะว่าเป็นเด็กดีช่วยแม่ นี่นะนางได้รองเท้าทุกคน
รองเท้านะตอนแรกก็ไม่ได้เป็นคนอยากได้แต่แม่ซื้อให้
ก็แม่เห็นว่าน้องชอบใส่ คือฟ้าใสเป็นคนที่ชอบใส่อะไรแล้วก็จะใส่อยู่อย่างนั้นอ่ะ มันสบายเท้า ยี่ก็เลยซื้อให้เขาคู่นี้อีกคู่หนึ่ง นางมีอยู่แล้วคู่หนึ่งทุกคน เนี่ย อันนี้สามพัน อะไรของดิฉัน อันนี้ที่ที่นี่ที่เมืองที่นี่ขายคู่ละเก้าสิบเก้าเหรียญตีเป็นเอ่อคู่เป็นเงินไทยคูณสามสิบสองค่ะ ก็สามพันกว่าบาท แต่ว่าใช้ดีเห็นฟ้าใสใส่แล้วสบายใช่ไหมลูกอันนี้
อืม
อืม ฉันเอาไปถึง เอาของฟ้าใสให้หมดทีเดียวเลยนะ แล้วก็จะมีเนี่ย เสื้อร้านที่ชื่อว่าร้านอะไรลูก
ทุกอย่าง
เอาเอาเบิร์นเอาฟิตเอาฟิเตอร์เหรอ เออ ตัวนี้ น่ารักสไตล์วัยรุ่นค่ะ อือหือ
แล้วจะไปตัดอะ
ไม่ต้องตัดหรอกลูก ใส่ให้ได้หนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยไปตัดจะได้มีเสื้อผ้าใหม่ใช่ไหมล่ะ ตัวนี้หกร้อยทุกคนนะคะ แล้วก็
โชว์เข็มขัดด้วยชอบมาก
ใช่ค่ะโชว์เข็มขัดด้วย เนี่ยค่ะ
อืมถ้ามันม้วนหมดแล้วอะ
เข็มขัด เข็มขัดนี่เกือบสองพันนะคะคุณนาย
ก็ใช่ไงมันแพงไงวัยรุ่นเขาใส่กัน
ทุกคนเข็มขัดอันนี้ วันนี้นางได้เข็มขัดสองสองอัน
เก็บกดมากอยากได้เข็มขัดมากแม่ไม่ซื้อให้
จ้า เจ็ดสิบเก้าเหรียญนะคะ อันนี้ เจ็ดสิบเก้าเหรียญจ้ะ เป็นเงินไทยคูณสามสิบสองประมาณสองพันกว่าบาททุกคนอันเนี้ย
อุ้ยพับทำไมมันยับหมดแล้ว
อ๋อ มัน มันต้อง มันพับอย่างนี้ได้ เราไม่ได้พับขนาดให้มัน แล้วก็เสื้อยืด summer จ้า สีสันสุดๆ อันนี้ตัวละเก้าร้อย
ใส่กับกางเกงยีนตัวใหญ่น้องซื้อมาโคตรเท่อะ
สามสิบห้าเหรียญ ใช่แล้วค่ะ คนสวยของมามี แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารัก ราคาเท่ากันสามสิบห้าเหรียญค่ะ นะ เอาไอ้นั่นมา
อ๋อนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนโอเค แล้วก็ Victoria's Secret นะฮะ
แม่นี่ขมปะ
ลองชิมสิลูก
ไม่อยากพูด
เออ นางก็จะได้นี่ เอ่อ โคโลนใช่ไหม
น้ำหอม
เออเขาเรียกโคโลน ถ้าเป็นเป็นแบบนี้ลูก ถ้าเป็นน้ำหอมจะเป็นอีนี่แล้วก็อันนี้อะไร shower ครีมอาบน้ำเหรอ โลชั่นเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นโลชั่นเฉย
โลชั่นที่ โลชั่นที่มีกลิ่นหอมกลิ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ สครับ สครับผิวคุณผู้ชม ของเอ่อ Victoria's Secret นะคะ
ๆแม่เขาไม่เรียกโคโลนเขาเรียกว่า น้ำหอม perfume
perfume จ้ะนะคะนี่สครับผิว
มีสอง
อืม
ตัว อันนี้ก็นะคะก็จะเป็น
แล้วก็ เอามา
ไม่มีเล็บด้วยลืม
มันจะมีกังกุงแนงของแม่แม่ยังไม่ ทุกคน ได้เข็มขัดอีกอันจ้าคุณผู้ชมค่ะ ว้ายอย่าพึ่งอันนี้นะ <laughs> อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้สิบสองเหรียญเอง
ก็อันนี้มัน
อันนั้นตั้งเจ็ดสิบเก้าเหรียญอ่ะ
ก็อันนี้มันเออแพงกว่าไงก็ก็
เออ ทุกคน เข็มขัดเส้นที่สอง อันนี้ของแม่
แก่มาก
อันนี้ของลูก แกมากอย่ามาขโมยใช้นะ ที่หนีบผมฉันน่ะ
อืม ผมฉันยาวใช้ไม่ได้หรอ
ที่แปะหน้าอก
ไม่ต้องโชว์นั้น
โอ้มันดูไม่ออกว่าเป็นอะไรใส่
เขาไม่เรียกที่แปะหนกเขาเรียกว่าที่แปะหัวจุก
โอเค <laughs> เสื้อตัวนี้สวย เมื่อกี้ชอบ ของลูกไม่ใช่ของฉันนะ ของลูกจ้ะ
ถ้าแม่ใส่แบบนั้นไม่ไม่ไม่
อือฮะ อันนี้สิบห้าเหรียญประมาณอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ อืม โอ้ยตัวนี้ก็คุยขวอนุนี้ฉันใส่ฉันใส่ก็ได้ได้นะเนี่ย
แม่ใส่อ่ะ
เนี่ยตัวนี้
แม่ใส่อ่ะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ เอ่อสิบเหรียญนะคะสามร้อยกว่าบาทจ้า น่ารักสุดๆ ปรุงริงเท่ๆภาษาเท่ใช่ไหมคะ แล้วก็กางเกงยีนตัว
เกงยิงตัวแบบใหญ่ๆเลย
ชอบกางเกงยีนตัวใหญ่และเสื้อตัวเล็กโชว์เอวนิดนึงน่ารัก
แม่อันนี้มันลงมาถึงเอวเอวใหญ่น่องเลยอะ
อ๋อเหรอนี่ทุกคน
ไม่นิดนึงช่วยแบบเต็มเลย
โอ้โห หัวฉันเข้าไปได้สองรอบอะค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ไม่มีป้ายบอกนะคะ เนี่ย ของฟ้าใสหมดแล้วจ้า ต่อไป
กางเกง
ต่อไปของแม่ ของแม่นะคะ ของแม่นี่ หมดร้อยกว่าเหรียญ เก้าสิบเก้าเหรียญได้มาสี่ตัวจ้ะ <laughs> นี่นะคะดิฉันเป็นเสื้อยืดธรรมดาทุกคนคือเอาไว้ใส่หน้าร้อนอะสบายๆเห็นไหมเนี่ยมันเอาผมใครมาติดมาในของฉันเนี่ย
ผีอะ
ตาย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 
ไหนดูนะ
ตัวละสามสิบเหรียญนะเก้าร้อย ไว้ใส่หน้าร้อนลูกแล้วก็ผูกเอวนิดนึงอันนี้ก็เอาไว้ใส่กับเนี้ย
หน้าปกเอวปวดเห็นนมเลยนะ
ชอบใส่คอวีนะคะพวกคอวีจะทำให้เราผอมแต่ถ้าใส่คอ เออใครอยากผอมต้องใส่คอวีถ้าใส่คอกลมมันจะรัดมันจะทำให้แต่ถ้ามันมันไม่เปิดตรงคอมันทำให้คอเรายาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นใส่คอวีเทคนิคกัน แล้วก็ตัวนี้เลิศฉันชอบ สีดำไม่สองตัว เฮ้ยตัวนี้น่ารักค่ะใส่คู่กับกางเกงยีนเอวสูงนะคะแล้วก็แบบ เนี่ย เลิศอะนะตัวนี้แพงนิดนึงเท่าไหร่จ๊ะ ตัวนี้ หกสิบสี่เหรียญนะคะ แต่ว่ามันลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงมันก็เลยทั้งหมด เก้าสิบเก้าเหรียญ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ชอบสีขาวแบบฟรุ้งฟริ้งหน้าร้อนก็ใส่สีขาวทุกคนสีขาวมันจะทำให้เราแบบไม่ร้อน สบายสบายเนาะ แล้วก็เตี่ยวในค่ะ
เพราะกางเกงในไม่เกี่ยวใน
ขอเตี่ยวในดิฉันหน่อยค่ะโชว์
พูดกางเกงใน
กางเกงในดิฉันโชว์หน่อยค่ะกางเกงในเอ่อห้าตัวสามสิบห้าเหรียญ
ไม่ไม่เห็นตรงนี้น่าเกลียดมาก อุ้ยทำไมสีนี้อ่ะ
โอ้ สีจัดจ้าน summer นะจ๊ะ ทุกคน สุดๆนะจ๊ะว้าย
สีคนแก่จัดอะ
เนี่ย เป็นไงจ๊ะ <laughs> ชอบมันไม่มีรอยตรงเนี้ยมันไม่มีรอยตรงขอบนะคะเป็นคนชอบใส่กางเกงในไม่มีรอยอันนี้
มันจะอ้วกอะแม่
สุดๆจ้า
มันเป็นอะไรไม่รู้
summer กางเกงในนะจ๊ะ สีม่วงเข้ม สุดๆลายเสือก็มาจ้า
แม่ดูขนตา
ว้าว
แม่ดูขนตา
เอาออกเลยลูกเอาออกก็สวยนี่นะคะ ลายเสือก็มาว้าว นี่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 สีดำก็มีค่ะห้าตัวเก้าร้อยกว่าบาทพันกว่าบาท ของเอ่อ Victoria's Secret นะคะ ใส่ไว้ในถุงฉันเลย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็หมดหมื่นกว่าบาทนะคะตามนั้นจ้ะ เอาละค่ะกลับบ้านได้แล้ว
อร่อยป้าขมไหม มีผักอะไรบ้าง
ไม่ขม หวาน
มีผักอะไรบ้าง
เอาละค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วยังไงมาเจอกันคลิปหน้ารอดูว่าจะมีอะไรอ่ะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มีผักอะไรบ้าง